สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านสวัสดีค่ะ วันนี้สาวภูธรนะคะ ก็พามาดู Alocasai okinawasilver ของสาวภูธรอัปเดตอีกรอบหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมีหัวข้อนะคะทำไม Alocasaiokinawasilver นะคะ ถึงมีใบสีเหลืองนะคะ หลายท่านก็อาจจะยังไม่ทราบเหมือนกันใช่หรือเปล่าคะวันนี้นะคะสาวภูธรก็จะมาพูดถึงเรื่องนี้นะคะ แล้วก็จะมีเรื่อง การกำจัดศัตรูพืชนะคะ ว่าน้องมีศัตรูพืชอะไรบ้างนะคะ อย่าพลาดกันนะคะ เคยสงสัยไหมคะว่าเราได้ใบได้ต้นอโลคาเซียมาหรือว่าเราสั่งมาเนี่ยนะคะ มันจะมีใบทั้งสีเหลืองนะคะ ใบจะเริ่มเฉาแล้วนะคะ น้องๆก็จะมีใบสีเหลืองบ้างนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีบ้างนะคะ ตรงนี้เห็นไหมคะนี่ค่ะ ตรงนี้ ตรงนี้เลยตรงนี้เลยกล้องซูมไม่ได้ดูนะคะ ก็ขอบอกเลยนะคะว่าเป็นอายุของใบของเขานั่นเองนะคะก็คือว่าอายุของเขานะคะก็จะมี มากขึ้นแล้วนะคะ อายุของต้นนี้นะคะเขาก็มีอายุมากขึ้นแล้วพอสมควรนะคะ สาเหตุอันต้นๆนั่นก็คือเป็นใบเหลืองโดยทั่วไปนะคะ ก็จะเป็นการผลัดใบแก่ทิ้งไปตามธรรมชาตินะคะ เป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นตามปกติของต้นไม้ที่ ที่มีอายุมากนะคะ ไม่ใช่ความผิดปกติแต่อย่างใดค่ะ ไปนะคะก็จะเป็นการที่ให้น้ำมากจนเกินไปนะคะ น้องอโลคาเซียนี้นะคะ ถึงเขาจะเป็นต้นไม้ที่ อวบน้ำนะคะ แต่เขาก็ไม่ได้ชอบน้ำมากจนเกินไปนะคะ การใบเหลืองบางทีนะคะ ก็อาจจะเกิดจากการที่น้องๆนะคะ ได้รับน้ำมากจนเกินไปนะคะ เขาก็จะมีการคายน้ำออกมานะคะ ตามใบตามปลายใบ ตรงนี้นะคะ จริงๆแล้วน้องเขาก็ ไม่ได้ชอบน้ำนะคะ เพราะว่าเขาเป็นต้นไม้อวบน้ำอยู่แล้วนะคะ ยิ่งแห้งเขาก็ชอบเหมือนกันค่ะ ความชื้นในอากาศนะคะ ถ้าเราจะปลูกในเฮาส์ในในเฮาส์นะคะ ในห้องที่เก็บอุณหภูมิอย่างนี้นะคะ ความชื้นก็ต้องพอดีนะคะ มันจะแตกต่างจากการปลูกข้างนอกด้วยนะคะ เพราะว่าข้างนอกเนี่ยการระเหยของความชื้นก็จะเยอะกว่านะคะดูหน้าดินนะคะ ถ้าแห้งก็ค่อยลดก็ได้ค่ะ โดยไม่ต้องลดเยอะนะคะ และมีอีกปัจจัยหนึ่งเช่นกันนะคะ ก็คือแสงสว่างค่ะ แสงสว่างสำหรับต้นน้องๆ Alocasaiokinawasilver นี่นะคะ ก็ต้องให้เพียงพอด้วยนะคะ ไม่แดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ค่ะ เพราะว่าถ้าใบน้องร้อนมากเกินไปน้องก็อาจจะใบลวกได้นะคะ ถ้าหากใครนะคะที่ปลูกน้องอยู่ในร่มหรือว่าเอาไว้ในบ้านนะคะ น้องก็จะมีใบซีด สีจะอาจจะไม่สดใสนะคะ เราก็ต้องรีบเอาน้องออกมารับแสงอ่อนๆตอนเช้านะคะ หรือขอบข้างหน้าต่างก็ได้ค่ะ เอาน้องวางไว้ข้างหน้าต่างแดดตอนเช้านะคะ แค่นี้ก็เพียงพอแล้วค่ะ ไม่ต้องเอาออกไปแดดข้างนอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยตรงเลยนะคะค่ะสิ่งสำคัญนะคะก็จะเป็นของศัตรูพืชนะคะศัตรูของน้องๆแต่ละต้นนะคะ ก็จะมีเพี้ยแป้งนะคะลายแดงลายขาวนะคะเขาก็จะกัดกินตามใต้ใบนะคะทำให้ใบจะมีจุดขาวๆนะคะ จุดสีขาวๆใต้ใบนะคะ ลองสังเกตดูนะคะ ถ้ามีแล้วก็นำผ้าชุบน้ำนะคะ ไปเช็ดค่ะค่อยๆเช็ดออกไม่งั้นก็จะเป็น น้ำยาล้างจานก็ได้นะคะ น้ำยาล้างจานค่อยชุบน้ำแล้วก็ผสมกับน้ำนิดนึงแล้วก็มาเช็ดใบ ใต้ใบออกนะคะ เพราะว่าไรแล้วก็เพียแป้งพวกนี้นะคะเขาจะเกาะอยู่ใต้ใบค่อยๆกัดกินใบไปเรื่อยๆ ก็จะเป็นรูเป็นพุนแล้วก็ใบก็จะเป็นสีเหลืองค่ะ ถ้าเราหมั่นดูแลและรักษานะคะเราก็จะพบปัญหาให้น้อยลง เราก็จะพบปัญหาน้อยที่สุดนะคะ เพราะว่าก็จะมีประมาณนี้แหละค่ะ มีแสง มีอากาศ มีน้ำ น้ำก็อย่างว่าละค่ะ ถ้ามันมีคลอรีนเราเยอะเกินไปแล้วเรานำมารดน้องๆนะคะ คลอรีนมันก็จะสารคลอรีนก็จะมีการปนเปื้อนอยู่กับน้ำนะคะ ถ้าจะให้ดีก็น้ำก็ประปานี้ก็ไม่ไม่ค่อยจะเท่าไหร่นะคะ ถ้าจะให้ดีก็เปิดทิ้งไว้แล้วก็พักไว้ก่อนค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ก็มาเล่าประโยชน์ดีๆ แล้วก็ข้อควรระวังของมือใหม่หัดปลูกทุกท่านนะคะ สาวภูธรเองก็เป็นมือใหม่หัดปลูกเช่นกันนะคะ ก็จะนำประสบการณ์นะคะ มาเล่าสู่กันฟังค่ะยังไงแล้ววันนี้ขอคลิปเพียงเท่านี้ ขอบคุณมากค่ะสำหรับทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ